I will finish what I start.
First blood.
The breeze will carry your
Double
The wind is at my command!
โอ้โห
The wind is at my command!
โอ้ย มึงจะหล่อเกินไปแล้ว Doyser
Is source. It cannot be
What the โอมาปะทะชักหน้า รอดูเลยรอดูท่านโอจริงๆ
Prepare to engage.
ตาสุดท้ายของซี
I will finish
โอ้ของมันมานี่อะไรมึงจะรอดไหมเนี่ย มึงตาท้ายแล้วมึงเลยมาโยนไหมเนี่ย
The wind cometh!
ไม่เห็นตรงเลยครับตอนนี้ ผมยังไม่เห็นตรงเลย
Those who are high above do not hear the cries of the abandoned. No mountains are too high to climb.
เท่ากันซีซี
My wings grant my people and I hope. The wind is at my command! I will finish what I start.
First blood.
The breeze will carry your soul.
Double kill.
ว้าวว้าวว้า เฮีย
An enemy has been defeated.
ทีมกู โหดเฉย
Has not respawned. Dragon and Slayer have appeared.
An enemy has been defeated.
เจอจังหวะเป็นแบบเอาเฮียกำลังจะชมเพื่อนโหด
Executed.
Slayer has been defeated.
This is the source of the mayhem. Those who are high above do not hear the cries of the abandoned.
An ally has been defeated.
Ultimate.
ว่ะ เป๊ะ
This is the
ดับเลท่อ
Been defeated.
การเล่นซาต้าเป๊ะๆมันเท่จริง
An enemy has been defeated.
มันจะเหมือนทรงตามเมื่อกี้ตามเมื่อกี้ก็ทรงดีต้นเกมเหลว
No mountain are too high to climb.
เฮ้ย ขอเช็คนึงดิ
The wind is at my command!
โอ้ย มันจะหลอกเกินไปแล้วได้เจ๊ เรียกว่าบัตเตอร์ไฟแบบงงไปดิ เมื่อกี้หลบอันติตัวเล่นได้ด้วยนะ เท่เกินนะ ลงมาเมื่อกี้ยืนแอคเลย
Ally has been defeated.
ได้บาฟ้ามาใช้แบบเฟี้ยวๆด้วย หนักตรงนี้ได้ปะ
An enemy has been defeated.
โอ้โห เนียน เราตัดเลือดไหมไม่ต้องหรอก บินแบบว่าคูลดาวน้อยจัด
I will finish what I started.
ไม่ไหวปะวะ โอเค จะ1-4ไหม เมื่อกี้ถ้าไม่ชนไม่โดนหอกน่าจะได้หมด
Been defeated.
อันนี้บินไม่ตกเลยเดี๋ยวพูดคำนี้ปุ๊บเดี๋ยวตกเลย เนี่ยตกละ มันตายไวไปหน่อยวะมันเลยต้องตกเมื่อกี้อย่า เฮ้ยสังขารเกินฮัลโหล
I can feel it.
Slayer has been defeated.
This is the source of the mayhem.
Ultimate.
ไม่ช็อตนี้กูตายไม่โอเคมันหันไปทางนู้นแล้วช้าง
Ultimate.
อารมณ์เหมือนเล่นเกมหนีผีอะ killer หันหลังให้ละโอ้ย
Your team has destroyed.
ขอบคุณคุณนีโอนะสการ subscribe เดือนที่4นะครับอยู่กับวิยานะขอบคุณครับ เอายังเอา
My wings grant my people
เรียกว่า ช้างมันปาหนีเมื่อกี้ช้างมันวิ่งไล่ต่อยนิดนึงคือตุยแล้ว อ้อมครับเก็บเหลี่ยม ไอ้
Legendary!
ไม่ได้วะ เพื่อนบังให้หน่อยขอบคุณครับ
This is the source of the mayhem.
วิ่งทีเดียวทีเดียว
Your team has destroyed
<laughs> ไม่มั่นใจว่าเมื่อกี้มันจะตายไหมไง แต่เราออกไอ้เซตนี้มามันแรงจัดเลย
Onslaught.
ตอนนี้คือบินเนียนมากเลยว่ะ นานๆจะบินเนียนอย่างเงี้ยปกติบินแล้วตก
Has destroyed a tower.
<laughs>
No mountains are.
เรียกว่านี่ขนาดค่าไป8เงินฟาร์มเงินตามป่าไม่ทันนะช่วยเพื่อนกันทันไหม
Bloodbath.
Those who are high above do not hear the cry of the
An enemy has been defeated.
นี่เขาไม่วิ่งตามอ่ะ เฮ้ยโอ้โห อูเชเท่อย่างเท่ เอ็นดอร์ไม่ส้ม ได้อยู่ไม่ส้มไม่ส้ม ใจเขานิ่งใจเขานิ่ง
My wings grant my people.
ออกก่อนดีกว่า อย่าทำฉันเลย
I will finish what I start.
ต้องเคลียร์เวบ้างแล้วงั้นจะจน
An enemy has been defeated.
ริมแรงก็เหรอนะมีชิ้นเดียวไงนะ
Those who are high above do not hear the cries of the abandoned. The wind is at my command!
เชี่ยโดนหอก ยืนมึนเลย
Legendary!
เฮ้ยโอมาว่ะ ไม่น่าเชื่อ
These chains
ขอโทษที่หมิ่นโอมานะครับ
Legendary! Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
Legendary!
โอเค สวยๆปะ ไม่เอ็มให้มันรู้ไปตอนนี้ HK 42อย่างมาครับน้องๆตอนนี้เดิมไปฉีดโควิดมาทีฉีดโควิดแล้วให้ฉีดวัคซีนเฮ้ยนี่เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าได้เล่นคนเดียวเนี่ย นี่สกอร์แบบว่าสกอร์เล่นคนเดียวอย่าช้าง39เลยเหรอวะ นี่มันก็แรงเกิน
ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน